นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่ามนุษย์นั้นมี ดี เอ็น เอ คล้ายกับลิงชิมแปนซีมากถึง เก้าสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่มนุษย์มีอวัยวะภายในคล้ายกับหมูมากที่สุด ซึ่งจะให้พูดเต็มปากว่าเราวิวัฒนาการมาจากลิงก็ไม่ได้ เพราะไม่งั้นลิงชิมแปนซีสักวันมันก็ต้องกลายเป็นคน ซึ่งยังไม่เคยเกิดขึ้น หรือเราอาจจะเป็นสัตว์ผสมไฮบริดก็ไม่เชิง แต่ที่มั่นใจคือเราวิวัฒนาการมานานถึง หก ล้านปี เพื่อการปรับตัวและอยู่รอดเสมอมา ทำให้มนุษย์เป็นสัตว์ที่มีสติปัญญาหลักแหลมมากที่สุดบนโลกใบนี้ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามนุษย์ทุกคนจะฉลาดเสมอไป กับรวม ห้า บุคคลทำอะไรไม่ฉลาดเลย part ที่ สี่สิบหก อันดับที่ห้าการติดคุกตลอดชีวิตนั้นหมายความว่าคุณต้องใช้ชีวิตที่จำกัดอิสระอยู่ภายในกำแพงสูงๆ ตราบจนชีวิตคุณจะจบลง แต่เหมือนลุงคนนี้จะไม่เข้าใจ ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ที่ไอโฮวา เบนจามิน ชไนเดอร์ นักโทษคดีฆาตกรรม เขาติดคุกข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรอง สังหารเหยื่อด้วย pickaxe โห นี่ชีวิตจริงไม่ใช่ไมน์คราฟต์ ระหว่างที่เขาถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำจนถึงปี สองพันสิบห้า เขาเกิดอาการไตวายจากนิ่วอุดตัน ทำให้เลือดเป็นพิษและเสียชีวิตกระทันหัน ผู้คุมรีบส่งตัวเขาไปโรงพยาบาลของเรือนจำ และปั๊มหัวใจเขากลับมาได้สำเร็จพ้นขีดอันตราย ระหว่างที่เขาถูกส่งตัวกลับห้องขัง เขาบอกว่านี่ก็ถือว่าผมชดใช้ความผิดหมดไปแล้วสิ ผมติดคุกตลอดชีวิต แต่ชีวิตผมเพิ่งจบลงและฟื้นไปหยกๆ แทนที่คุณจะปล่อยให้ผมหลับไปอย่างสงบ เท่ากับว่าผมพ้นโทษแล้ว ปล่อยตัวผมเดี๋ยวนี้ What ผู้คุมกับหมอก็งงสิครับ ไม่รู้มีกฎหมายข้อไหนมาตราไหนที่ระบุไว้ว่าเผลอเสียชีวิตระหว่างติดคุกตลอดชีวิตถือว่าพ้นโทษหรือเปล่า ต่อให้ปั๊มหัวใจกลับมาได้ ใครจบนิติหรือเป็นทนายช่วยบอกที ผู้คุมก็ไม่ปล่อยครับ เขาก็เลยฟ้องร้องจนถึงขั้นขึ้นศาลไปกันใหญ่ ศาลก็ยินยอมรับฟังคดี สรุปว่าเราไม่เชื่อว่าสภานิติบัญญัติมีระบุไว้สำหรับบทบัญญัตินี้ แต่กำหนดโทษสำหรับประเภทอาชญากรรมที่ร้ายแรงที่สุดในไอโฮวาคือติดคุกตลอดชีวิต ซึ่งการนำคุณกลับมาเป็นหน้าที่ของผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้ว มันไม่ได้ทำให้คุณหลุดพ้นข้อหาแต่อย่างใด ตราบใดที่คุณยังมีชีวิตอยู่ คุณก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำนี้ต่อไป แถมศาลทิ้งท้ายว่าคุณดูไม่มีสำนึกผิดเลยด้วยซ้ำคดีก็ปัดตกไป สุดท้ายเบนจามินก็ไปเสียชีวิตจากชราภาพในเดือนต่อมา ชีวิตจริงไม่ใช่ Final Destination โกงความตายด้วยการชิงตายเพื่อตัดวงจรไม่ได้ อันดับที่สี่ บ้านเราจะมีแบงค์ ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท ห้าร้อย บาท และ หนึ่งพัน บาท อเมริกาก็มี หนึ่ง ดอลลาร์ สอง ดอลลาร์ ห้า ดอลลาร์ สิบ ดอลลาร์ ยี่สิบ ดอลลาร์ ห้าสิบ ดอลลาร์ และ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ แล้วถ้าแบงค์หนึ่งล้านล่ะ มันมีไหมมี แต่เป็นของเล่นเหมือนแบงก์กาโม่บ้านเราเลย ซึ่งบ้านเขาทำออกมาเหมือนมากๆ แต่ใช้จริงไม่ได้ ทุกคนรู้หมดว่ามันเป็นของเล่นตลก แต่เหมือนอลิสไพค์วัย สามสิบห้า ปีจะไม่ทราบจุดนี้ ย้อนกลับไป ห้า มีนาคมปี สองพันสิบสี่ เธอไปซื้อแบงก์หนึ่งล้านดอลลาร์จากร้านขายของ prop ตลก ก่อนไปช้อปปิ้งในห้างวอลมาร์ทสาขานิวตัน เลือกซื้อสินค้าราคา หนึ่ง พันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ หรือประมาณ หกหมื่น บาท และพยายามจ่ายเงินด้วยแบงค์หนึ่งล้านดอลลาร์ หวังว่าทางห้างจะทอนเงินให้เธอ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ หรือประมาณ สามสิบสี่ ล้านบาท โอ้โห กำไรเห็นเห็น แต่แคชเชียร์ห้างไหนมันจะไปมีเงินทอน สามสิบสี่ ล้านบาทวะ พนักงานก็ยืนงง บอกให้อลิสรอแป๊บ จะไปเอาเงินทอน และกลับมาพร้อมกับตำรวจ สองสาม นาย ระหว่างที่เธอถูกจับ เธอบอกกับตำรวจว่า นี่แบงค์ใหม่ล่าสุด พวกคุณล้าหลังเองไม่ทัน ตำรวจเลยสวนกลับว่าอเมริกาไม่เคยผลิตแบงค์หนึ่งล้านไม่ว่าจะปีไหนชาติไหนก็ตาม เจตนาของเธอชัดเจนว่าทำไปเพื่อเอาเงินทอน กะจะทำทีเดียวแล้วอยู่สบายทั้งชาติเลยดิ จากนั้นตำรวจค้นกระเป๋าของเธอ พบแบงค์หนึ่งล้านดอลลาร์อีกสองใบรวมเป็นสามใบ เธอติดคุกข้อหาปลอมแปลงธนบัตรไปยาวๆ เธออ้างอีกด้วยว่าเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่านั่นคือแบงค์ปลอม ทั้งหมดตัวเธอมีแค่นี้ สามล้านดอลลาร์ อันดับที่สาม โอกาสมันขึ้นอยู่กับสถานที่และเวลา แต่ถ้าเราอยู่ถูกที่แต่ผิดเวลาล่ะ อย่างโจเซฟ แมกนิส วัย ยี่สิบเอ็ด ปี และไทรี แมคคอย วัย ยี่สิบสอง ปี พวกเขาวางแผนปล้นโมนาเฮนส์ผับในเมืองวูดลอน รัฐบัลติมอร์ เป็นผับยอดฮิตที่เปิดทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พวกเขาบุกเข้าไปคว้าพนักงานเอาปืนจี้และตะโกนว่าทุกคนส่งเงินมาให้หมด แต่การตอบสนองของทุกคนในร้านแปลกมากๆ ไม่มีใครแตกตื่นตกใจหรือทำตามที่บอกเลย พวกเขาดันไปเลือกวันปล้นตรงกับวันเลี้ยงเกษียณตำรวจพอดี สองโจรเบือกยืนนิ่ง กวาดสายตามองรอบๆ และใช้สมองอันน้อยนิดเพื่อประมวลผล เหลือบเห็นป้ายเขียนว่าเลี้ยงส่งตำรวจเกษียณจ่าเดวิดนิว ขอบคุณที่ทำงานในกรมมานานตั้ง ยี่สิบเก้า ปีมีคนในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบเต็มไปหมดรวมๆ สิบสาม คน โอ้โอ พวกเขาตัดสินใจกลับหลังหันแทบไม่ทัน วิ่งหนีออกจากร้านทันที ตำรวจ สิบสาม นายก็กรูวิ่งกันตาม แม้แต่พนักงานร้านก็เอาด้วย ทั้งวิ่งตามทั้งขับรถตามโกลาหลไปหมด ทำให้ทั้งสองถูกจับไปในที่สุด ปืนที่พวกเขาใช้เป็นปืนจริงด้วย เลยถูกตั้งข้อหาปล้นชิงทรัพย์ และครอบครองปืนผิดกฎหมาย เจ้าของผับแจ็คมาลานี่บอกว่าสองคนนี้ไม่น่าใช่คนในพื้นที่เพราะทุกคนรู้ว่านี่คือที่สังสรรค์ของบรรดาตำรวจ ฟิลเหมือนเปิดประตูเข้าไปแล้วใส่เกียร์ถอยหลังแทบไม่ทัน ขอโทษที่รบกวน อันดับที่สอง เคยเห็นลิฟต์ที่มีประตูสองฝั่งไหม ส่วนใหญ่มักจะมีในโรงพยาบาลเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการเข็นรถเข็นหรือเตียงออก และถ้าประตูลิฟต์ไม่เปิดคุณก็ไม่ควรไปผลักหรือง้างมันเด็ดขาด แต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา สนามบินกัวลานามู ประเทศมาเลเซียกล้องวงจรปิดจับภาพไอเชียซินตะวัย สามสิบแปด ปี กดลิฟต์เดินเข้ามาตามปกติ กดปุ่มขึ้นชั้นสอง แต่พอลิฟต์ถึงชั้นสองปั๊บ ประตูลิฟต์ข้างหลังเธอเปิดออก แต่เหมือนเธอจะไม่รู้ กดเปิดย้ำอีกรอบ ประตูก็เปิดออก แต่เธอไม่เห็น คิดว่าตัวเองติดอยู่ในลิฟต์ เลยรีบโทรหาคนในครอบครัว ก่อนที่จะดันประตูฝั่งเดิมจนเปิดออกและก้าวออกไป ทำให้เธอหล่นช่องลิฟต์ไปสูงถึงสามชั้น เสียชีวิต ครอบครัวของเธอแจ้งคนหาย กว่าจะมาทราบอีกทีก็ผ่านไปแล้วสามวัน พนักงานสนามบินต้องปิดกั้นบริเวณพอได้กลิ่นแปลกๆตรวจสอบกล้องวงจรปิดในลิฟต์ถึงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทางสนามบินตรวจสอบลิฟต์ก็ทำงานปกติดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ครอบครัวของเธอโทษสนามบินที่เป็นต้นเหตุให้เธอเสียชีวิตบอกว่าสนามบินนานาชาตินะแต่มาตรฐานความปลอดภัยแย่มากคืองงอยู่สามประเด็น หนึ่ง ตอนเธอเดินเข้ามาในลิฟต์น่าจะเห็นประตูอีกฝั่ง สอง ลิฟต์มันไม่ได้เสียงเบาขนาดนั้นตอนเปิดประตูอีกฝั่งเธอไม่ได้ยินหรอ นางไม่ได้ใส่หูฟังด้วย สาม ประตูลิฟต์มันไม่เปิดก็ไม่ควรไปผลักจนประตูหลุดรางและเดินออกไปอย่างน้อยชะโงกหัวดูก่อนก็ยังดีสุดท้ายตำรวจก็ต้องเรียกพนักงานและหน่วยรักษาความปลอดภัยสนามบินกว่า ยี่สิบ คนมาสอบสวนทั้งที่มีหลักฐานกล้องวงจรปิดชัดเจนครอบครัวของไอชาก็จ่อฟ้องสนามบินไม่ว่าอย่างไรก็ตามไม่ควรง้างหรือผลักประตูลิฟต์เปิดเองถ้าติดอยู่ในลิฟต์ก็กดปุ่มฉุกเฉินโทรหาใครสักคนและนั่งรอแต่นี่ลิฟต์ไม่ได้ค้างเขาแค่ไม่เห็นประตูอีกฝั่งเท่านั้นเองอันดับที่หนึ่งในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ที่ประเทศเยอรมันคลอส สมิธวัย สี่สิบเอ็ด ปีควงปืนบุกเข้าไปในธนาคารกลางกรุงเบอร์ลินชี้ปืนตะโกนไปมาส่งเงินมาให้หมดพนักงานก็ยอมทำตามแต่โดยดีแต่สมิธพกมาแค่ปืนไม่มีถุงใส่เงินโดยความที่พนักงานมีใจบริการเลยถามไปว่าไม่ทราบรับถุงไหมครับเหมือนพนักงานเซเว่นสมิธก็ยืนมองหน้างงๆและตะโกนกลับไปว่าเออสินี่ปืนจริงนะเดี๋ยวพี่ตอบไม่ตรงคำถามพนักงานก็ถามกลับว่าต้องการเงินเท่าไหร่รับเป็นแบงค์อะไรดีครับแต่สมิธตะโกนกลับมาว่าฉันไม่มีอะไรจะเสียเดี๋ยวยิงแม่งหมดเลย เป็นครั้งที่สองที่เขาตอบไม่ตรงคำถามอีกแล้วพนักงานก็ถามอีกว่าจะเอาเป็นซองไหมหรือเป็นมวลจะได้ยัดเข้ากระเป๋ากางเกงสมิธตะโกนกลับมาว่าตูบอกให้มึงยกมือขึ้นและนี่ก็เป็นครั้งที่สามที่พี่แกตอบไม่ตรงคำถามพนักงานรู้สึกคุยไม่รู้เรื่องค่อยๆเอื้อมมือไปกดสัญญาณเตือนภัยแต่การตอบสนองของสมิธนั้นแปลกเอามากๆเขายืนนิ่งไม่แตกตื่นทั้งที่เสียงออดดังจนแก้วหูแทบแตกปรากฏว่าสมิธหูหนวกครับท่านผู้ชมยามพนักงานและลูกค้ารู้ทันทีทุกคนเอามือลงและเริ่มคุยกันว่าทำยังไงดีซึ่งชมิธก็ไม่ได้เก่งถึงขั้นอ่านปากได้เขายืนโวยวายเฮ้ยซีเรียสนะเว้ยทำอะไรกันอยู่นานอยู่ห้านาทีก่อนตำรวจจะมาจับตัวเขาไประหว่างที่เขาถูกจับกุมตัวแทนที่เขาจะติดต่อทนายเพื่อสู้คดีเขาจ้างทนายยื่นฟ้องธนาคารข้อหาปฏิบัติแย่ต่อคนพิการและล้อเลียนเขาเอาเข้าไปและแน่นอนไม่มีทนายคนไหนรับคดีของเขาเลยเราทุกคนเกิดมามีปัญหากันหมดแต่ทุกปัญหามีทางออกจะยากจะง่ายก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลต่อให้ลำบากมากแค่ไหนก็ไม่ควรไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนจากปัญหาของตัวเราเองอัตตาติตตโตตาโตเอ้ยอัตตาหิตอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ดีแล้วที่คนชั่วไม่ค่อยฉลาดจะได้ไม่ลำบากตำรวจมาก อย่าเห็นคลิปนี้คนเดียว แชร์ความสุดจะติงต๊องเหล่านี้ให้เพื่อนๆของคุณดู กด Like เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป กด sub และติ๊กกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันพฤหัสกับวันเสาร์ สนับสนุนพวกเราได้ด้วยปุ่ม Super Thanks หรือสมัครสมาชิกเพื่อสิทธิพิเศษ ชื่อของท่านจะอยู่ท้ายคลิปของเราตลอดไป พบกันได้อีกใน part หน้า สวัสดีครับ